ท่านผู้ชมครับมาชมมวยคู่แรกวันนี้นะครับ ของการชก ป้องกันแชมป์ในรุ่นฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี โอ โอเรเตลนะครับ ระหว่างขวัญพิชิตสามเหรียญเอ็กซ์เพรสกับ เจริญชัยศิษย์ไซทองนะครับรองแชมป์กีฬาแห่งชาติปีห้าห้า ขวัญพิชิตนี่ มีชื่อจริงว่านายประสิทธิศักดิ์นะครับ ฝาพรม เกิดที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับชกมายี่สิบครั้งชนะ คะแนนสิบเก้า แล้วก็น็อกมาห้าครั้งนะครับส่วนเจริญชัยศิษย์ไซทองนี่มีชื่อจริงว่ากมลสิงห์รำอายุยี่สิบหกเกิดที่เพชรบูรณ์ ซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์ไซทองนนทบุรีนะครับ ชกมายี่สิบสามชนะยี่สิบแพ้สามครั้งนะครับ
ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พิชิตโลกมหากุศล ขอขอบคุณ บริษัทฮีโร่ไมซินจำกัด โดยคุณเกียรติฟ้าเลาหาพรสวรรค์ โสมเกาหลีตังกุยจับ โดยคุณพิชัยกิจอิทธิ บริษัทลีโอเมดิคอลจำกัด โดยนายห้างไพศาลเวชพงษา
มาเริ่มยกแรกนะครับ ฝ่ายแดงคือขวัญพิชิตน้ำเงินเจริญชัยแล้วก็เสือสิบเอ็ดตัวนะครับในห้างเชิดชัยบุญญานันท์วันนี้มาถึงวัดป่าอุดมมงคลเลยทีเดียว วันนี้อีก ห้าพัน นะครับรางวัลพิเศษเลย ที่อำเภอห้วยแถลงนะครับแม่แฟนตรงนี้มาขนาดเข้ามาลึกแค่ไหนก็แฟนก็แน่นขนาดเลยนะครับวันนี้ แน่นสุดๆเลยทีเดียว วันนี้ก็บริษัทวันทรงชัยนะครับโดยโปรโมเตอร์มหาชนคุณทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ พร้อมทั้ง นายกสมาคมกีฬาไทยแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณวิริยกรนะครับรัตนสุบรรณ วันนี้คู่เอกของรายการก็เป็น อดีตแชมป์โลกด้วยนะครับพึ่งหลวงวันนี้ชกป้องกันแชมป์มาดูคู่แรกก่อนฝ่ายแดงฝ่ายแดงคือขวัญพิชิตน้ำเงินเจริญชัย ขวัญพิชิตนี่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแรงทุกหมัด น็อกมารวด วันนี้ในนามของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับหมดยกก่อนเดี๋ยวกลับมา ผ่านมาหนึ่งยก เรามาลุ้นต่อยกสองนะครับดูภาพช้าๆของยกที่หนึ่ง ฝ่ายแดงคือขวัญพิชิตน้ำเงินเจริญชัยนะครับ นี่เลยครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คู่กับ ชัยรัตนสุบรรณพร้อมทางประธานสมาคมกีฬา นายกสมาคมกีฬาไทยแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณปริยากรนะครับรัตนสุบรรณ มาดูว่าน็อกหรือไม่น็อก วันนี้รางวัลนะครับ แล้วก็น็อกในยกต่อๆไปเนี่ยโตก็ สามพัน ยกแรก ห้าพัน แล้วก็สมุนไพรจีนนะครับจิวเจิ้งปูเซิน ก็มีฮะโอ้ขวาอีกหมัดหนึ่ง มีรางวัลด้วยนะครับ โดยคุณสายชนชัยพัสกุล พร้อมกันนี้นะครับอมจินเยลบริษัทมิลลิเมตรจำกัดมีรางวัลด้วยนะครับ ต้องหลบให้ดีนะครับหลบทั้งแรงๆของขวัญพิชิตให้ดี ตามเข้าไปแล้วนะครับ รอโอ้โหซ้ายหมัดหนึ่งแน่นแน่น เจริญชัยศิษย์สายทองสู้ ขวัญพิชิตนี่ซ้อมอยู่ที่สิบสามเหรียญนะครับโดยคุณสมชายนิติวรรณกูล ไล่ที่ไหนสุดที่ไหนเชิญได้ที่นั่นฮุกซ้ายหมัดหนึ่ง ลงไม่ลงอยู่ไม่อยู่ยกนี้ยกสอง รองแชมป์นะครับน้ำเงินรองแชมป์กีฬาแห่งชาติปีห้าห้า เจริญชัย ขวัญพิชิตนี่ต่อยมวยไทยก็เป็นแชมป์ถึงสองรุ่นสามรุ่น มีทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบสอง สิบห้าด้วย หนึ่งสองตัดลำตัว ทุกอย่างได้หมดแล้วนะครับความแข็งแรงแข็งแกร่งหัวใจดีหมัดหน้าแรงหมัดหลังเอาอยู่ ยกแรกยกสองโจมตีแล้วนะครับ แชมป์มวยสมัครเล่นกีฬาแห่งชาติปีห้าห้าน้ำเงินเจริญชัยศิษย์สายทองชกมายี่สิบสามครั้ง ตัดลำตัวให้ขาอ่อนก่อนให้ขาตายด้วยนะครับจะได้หนีไม่ออก แฟนแน่นแน่นเติมเลยวัดป่าอุดมมงคลนะครับห้วยแถลง ออกมาจากโคราชอีกประมาณเกือบเกือบร้อยโลนะครับห้วยแถลงที่วัดป่าอุดมมงคลที่นี่แฟนดูกันแน่นขนาดไปหมดทุกสารทิศเลยมาก่อนนะหมดยกสอง ท่านผู้ชมครับผ่านมาสองยกนี่แหละครับแชมป์ของเรานะครับในรุ่นฟลายเวท ขวัญพิชิตนะครับสิบสามเหรียญเอ็กเพรสน้ำเงินเจริญชัยศิษย์ไซทอง นักมวยสมัครเล่นนะครับยอดมวยสมัครเล่นของปีห้าห้า
ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พิชิตโลกมหากุศลขอขอบคุณบริษัทโอสถสภาจำกัดเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ ไอ เอ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บริษัทห้างขายยาตาเสือ สิบเอ็ด ตัวโดยในห้างสุจีนเอื้อบุญยนันท์บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดโดยคุณวินัยวีระพุชชง อาโมจินเยล จิวเจิ้น ปู่เซิงเจียวหนัง
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทาง แอนตาซินด้วยทิฟฟี่นะครับและหลักๆของเราก็คือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คู่ ของเรามาตลอดนะครับในรายการศึกวันทรงชัย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนี้นะครับในทีมงานในทีมงานนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับตำรวจทางหลวงที่อำนวยความสะดวก ในการถ่ายทอดของ ทีมงานของช่องเจ็ดสีด้วยดีมาตลอดนะครับ อ้าว ขวาอีกหมัดหนึ่งขวัญพิชิตเบียดติดตลอด เจริญชัย โอ้ยโดนหมัดอีกหมัดหนึ่ง ขวัญพิชิตยกนี้โจมตีแล้วนะครับ กรรมการสุรัตน์สร้อยกระจ่างเอาแกะแยก วันนี้ทางโสมกลีตังกุจับก็มาร่วมด้วย แต่ว่าหลักๆของเราก็คือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มาเล่นลำตัวก่อน ยังอึดยังทนไหวนะครับเจริญชัย ต่อยเยอะก็จริงไม่มีน้ำหนักนะครับทางเจริญชัยแชมป์สมัครเล่น ขวัญพิชิต แรงทุกดอกทุกหมัด ต้นแกร่งปลายแรง โปรโมเตอร์มหาชนคุณทรงชัยนี่จัดมวยไทยจนกระทั่ง น้ำหนักเดียวกันหาตัวต่อยยากต้องแบกน้ำหนักตลอด ต่อยไม่ยุบนะครับ ต่อยขวัญพิชิตไม่ยุบลีลาได้นะครับเจริญชัย แต่ว่ารุนแรงรุนแรงไม่ได้ ขวัญพิชิตเบียดติดอีก เราก็รอนะครับว่าในต้นปีหน้า จะได้ชิงหรือยังนี่เรามาติดตามกันนะครับ ปลายยก ยังยังสู้ได้ดีหมดยกที่สาม ท่านผู้ชมครับผ่านมาสามยกมาดูภาพช้าๆนะครับวันนี้แชมป์ของเรานะครับ ก็คือขวัญพิชิตนะครับขวัญพิชิตสิบสามเหรียญเอ็กเพรส เป็นแชมเปี้ยนนะครับแชมเปี้ยน ดับเบิลยู บี โอ ออเรนเต็ลนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์โอเรนเต็ล แต่ว่าเป็นรองแชมป์โลกตอนนี้อยู่เบอร์สามแล้วนะครับอยู่เบอร์สามแล้วขวัญพิชิต โอเรนเตน ในรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองเป็นแชมป์อยู่ แต่ก็สู้นะครับเจริญชัย เจริญชัยนี่เป็นรองแชมป์รองแชมป์กีฬาแห่งชาติปีห้าห้า ต่อยมาก็ ยี่สิบ สามครั้งนะยี่สิบสามครั้ง เรามาดูว่าขวัญพิชิต รายนี้เป็นมวยจาก บุรีรัมย์นะครับ แรงดีแข็งแรง เดินตลอดวันนี้รางวัลนะครับจากเสือสิบเอ็ดตัวก็เหมือนเดิม นอกได้มี สามพัน เลยทีเดียว อ้าว มากันเละเลือกเลยและเน้นเป้าเลยทีเดียวขวัญพิชิตเดินอีก เบียดติดตลอด สมบูรณ์เซินสมบูรณ์เซินอีก สามพัน ด้วยอมรินทร์มาแล้วนี่ อมรินทร์มาแล้วด้วย นอกเหนือจากสมุนไพรจีนนะครับจิวเจิ้งปู่เซินโดยคุณสายชนชัยพัสกุล มาแรกเลยนะครับเจริญชัยเอ้าขวัญพิชิตขวาเจริญชัยโต้ขวาไม่ไม่กลัวไม่กลัวนะครับเอ้า โอ้โหแรกเลยแรกเลยเจริญชัย มวยรองไม่กลัวมวยไม่กลัวแชมป์ขวัญพิชิตแล้วนะครับ ขวัญพิชิตเป็นแชมป์ของโอเรนตันโอเรนตันนะครับในรุ่นฟลายเวท เป็นรองแชมป์โลกเบอร์สามอยู่ ตอนนี้ มาแต่ว่า รองแชมป์กีฬา สมัครเล่นปีห้าห้านี่เจริญชัยก็สู้ได้เหนียวเหลือเกิน เอ้าขวัญพิชิตเลือกเลือกอย่างกันฟันนี่มือโฮแรกเลยคนละหมัดใครดีใครอยู่ เอ้าขวาอีกหมัดหนึ่งอีอ๋อ หมัดนี้ลงเลย อ้าวนึกว่าไปแล้วอ้าวโอ้ อุตส่าห์พักเดินไปแล้วนะกลับมาใหม่เอาไปจริงๆแล้วตอนนี้
บอกว่ามันน็อกมันน็อกมันจะเดินกลับมาอีก
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
นี่เป็นภาพช้า ค่อนข้างเร็วนะครับโดย อดีตแชมป์นะครับ ขวัญพิชิต สิบสามเหรียญเอ็กซ์เพรส เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ คู่นี้ยังเป็นนักมวยไทยพบกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้ชมพึ่งหลวงเจอกับนักมวยฟิลิปปินส์นะครับ ทำ ชมภาพช้าแล้วพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชม การ มอบรางวัลนะครับ